สวัสดีครับ อยากรู้ดูไม่นานมาเจอกันนานแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ มีแต่เรื่อง basic basic พื้นๆก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ วันนี้จะพามา ผสมพันธุ์มะละกอแบบ ไม่ใช่แบบธรรมชาติ เพราะธรรมชาติก็ เขาจะผสมพันธุ์กันเองนะครับ ตัวนี้คือมะละมะละกอเพศเมียนะครับ เพศเมีย ลักษณะดอกจะตุ่มๆคล้ายดอกจำปีจำปีนะครับ ตัวนี้ เป็นดอก เพศผู้นะครับ จะเป็นช่วงเป็นพวงเป็นช่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็ ลักษณะคือเราเด็ดมานะครับ แล้วเอาผสมกับ อย่างนี้นะครับ เคี่ยเคี่ยใส่ ถ้าไม่สนิทใจแล้วก็เอามาหลายๆช่อ ดอกไว้ข้างๆให้ผึ้ง ให้ผึ้งเขามาผสมต่อนะครับ ล่วงไปแล้วเอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับเอาขวดใส่น้ำเก็บมาจากต้นอื่นเพราะแถวนี้ไม่มีต้นมะละกอนะครับมันมีต้นเดียว ถ้าเป็นต้นสมบูรณ์เพศก็จะสามารถผสมพันธุ์กันเองได้เลยในในต้นเดียวกัน แต่ถ้าเพศเมียก็ต้องเอาเพศผู้มาผสมนะครับ มะละกอเพศเมียตลาดจะไม่ค่อยต้องการนะครับ เพราะลูกมันจะอ้วน อ้วนป้อมนะครับ ถ้าสมบูรณ์เพศลูกจะยาว อย่างแม่ค้าส้มตำก็จะชอบเพราะมันจะฝานง่ายนะครับ แล้วเนื้อมันจะหนานะครับข้างด้านในจะไม่กวงถ้าเพศเมียด้านในส่วนมากจะ เป็นพวงพวงใหญ่นะครับ แล้วเราเมล็ดก็ไม่สมควรเอาขยายพันธุ์ต่อนะครับ นี่คือผมผสมไว้ก่อน ก็น่าจะติดที่สักสองลูกถ้าเราไม่ผสมซะเลยจะไม่ติดซะเลยนะครับ โบราณบางครั้งก็เอาผ้าถุงมานุ่งให้ออกลูกอย่างนั้น บางบางคนก็กรีด กรีดต้นให้ยางออกเพื่อจะให้ออกลูก ความจริงไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว มันขึ้นอยู่ที่การผสมเกสรเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนก็คือความเชื่อนะครับ ความเชื่อก็ดีอย่าง ความรู้ก็ดีอย่างนะครับ เราก็ต่อไปเราก็จะมีเอาแค่เอาแค่ไว้พอกินนะครับ แต่ ในสวนผมก็มีหลายต้นนะครับ หลายร้อยต้น แต่ตรงนี้คือมาปลูกตรงแถวหน้าบ้าน จะว่าปลูกก็ไม่เชิงนะครับเพราะ เรียกว่าเกิดเองก็ว่าได้ ก็เลยปล่อยปล่อยไป นี่ก็รอให้ผึ้งมาผสมเกสร ถ้าเราเอาน้ำใส่ไปอย่างนี้มันก็จะไม่เหี่ยวง่ายนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มโอกาสในการผสมพันธุ์ โดยโดยธรรมชาติได้นะครับ ถ้าต้นสมบูรณ์เพศ ไม่ต้องผสมนะครับ ดอกก็จะคล้ายๆคอขวด ก็จะคล้ายๆตัวนี้เลยครับ แต่จะตูมกว่า จะคล้ายๆคล้ายๆนี้เลย จะตูมกว่า แต่ตัวนี้เพศผู้นะครับ จะเป็นช่อๆเยอะๆอย่างนี้ มันก็ขึ้นอยู่แต่ละสายพันธุ์ด้วยครับ ครับความอยากรู้นำไปสู่การเรียนรู้นะครับ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ความอยากรู้นำไปสู่การเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด ครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับบางท่านนะครับ ต้นมันสูงอย่างนี้เราก็ ต้องทำอย่างนี้นะครับ เพราะจะทำการลำบากครับ อยากรู้ดูไม่นานครับ สวัสดีครับ